สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแน
เต็งตองชาแน
ล
ล
มาจ้า มาแล้วจ้า หอโหวต หอโหวต
101 ปี
หอโหวต101 ปี มาแล้วจ้า โน่นโว้โหโว้ยพุ่น
อุ้ยจ้าตามอ่ะ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนโน่น ไปขึ้นกัน
ใช่ทางนี้เหรอ
ขึ้นทางไหนอะ
ก็ไปสักบ้านอีกด้วย
ทางขึ้นนี่ไงทางขึ้น หอโหวต
ทางขึ้นหอโหวต
จุดรับส่งวัสดุและอาหาร นี่ทางขึ้น ทางขึ้นหอโหวตจ้ะ งาน นี่จ้า มาเลยจ้า โหวตนี่โหวตแท้เลยจ้ะ อันเล็กขอแตะต้องหน่อย <laughs> เฮ้ย ขึ้นทางนี้เขาบอกขึ้นทางนี้ เอาไปทางนี้จ้ะ ขึ้นไหน ขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดนี่เหรอ
เรื่องทางเข้า
ฮะ
ทางเข้ามา
นี่ทางขึ้นก็ขึ้น กันฮะ
ถึงอะไรดิ
100 ปี ขึ้นทางไหน ขึ้น มันขึ้นบันไดหรือว่าขึ้นลิฟต์คะเนี่ย ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ อะไรนะ ให้นะ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม เข้าไปบริเวณข้างใน อ๋อ
แต่เราไม่ออกมา
นึกว่าจะขึ้นบันได <laughs>
ดีครับ
ทางไหน
ตัวนี้ใช้กดนะครับใช้เครื่องนู้นก็ได้ลูกเครื่องนู้นก็ได้ยื่นมือเฉยๆ ขออย่างตรงก็ได้ครับ
ฮะ โอ้ยตกตกตก <laughs>
ผู้ใหญ่50เด็ก40เฮ้ยถูกอะ
ก็ 90นะ 90เราก็ต้องนี่ไง
เสื้อผ้า
จำหน่ายที่ของที่ระลึก นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ หนูถือ ไปแล้วจ้า นี่จ้า โบสถ์ เราต้องรอ อ้าวดิ จริงๆ ตรงนี้ ที่ไหนเลย
นักทีมแหละ
ต้องรอ นั่งรอลิฟต์ใช่ไหมหรือว่ายังไง ห้องน้ำอยู่ตรงไหน ฮะ อ๋อ ห้องน้ำ
อุ้ย
ห้องน้ำก่อน นี่ค่ะ หอโหวต สวยงามมาก
พี่น้องเอ๋ย ไผว่า
<laughs>
ไผจุงแขน
เออ พี่น้องเอ้ย ไผว่าหอโหวตอ้าย ให้จูงแขนมาเมือง สูงล้วนงามโจโก้ ค้ำบ้านคูณเมือง
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย จ้า นี่ละจ้า คำขวัญเพิ่น
พาพี่เต็งมาด้วย
เออ นี่จ้า แค่นี้ละจ้าเด้อ เดี๋ยวเจอกัน EP 2 จ้า เจอกัน EP 2 นะจ้า